หายนะเศรษฐกิจค่ะ แลกหมัดทำพิษ รู้ไหมคะว่า แค่ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างไทยและกัมพูชาที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ ไม่ได้จบแค่ในข่าว แต่กำลังล้างผลาญเงินหลายพันล้านบาท และส่งผลกระทบต่อกระเป๋าสตางค์ของคนทำธุรกิจข้ามแดนโดยตรงเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันลามไปถึงขั้นที่นักเศรษฐศาสตร์ต้องร้องเสียงหลงเลยนะคะ เพราะรายงานล่าสุดจากกระทรวงพาณิชย์ชี้ชัดว่า การค้าขายบริเวณชายแดนมันเริ่มชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด จนเกือบจะหยุดนิ่ง บรรยากาศการลงทุนที่เคยคึกคัก กลายเป็นความเงียบเหงาทันที ผู้ประกอบการหลายรายที่ต้องพึ่งพาการส่งออกและนำเข้าข้ามแดน ตอนนี้ต้องหยุดชะงักการดำเนินงานแทบจะทันที ลองคิดดูนะคะว่า แค่การหยุดชะงักเพียงไม่นาน ก็ทำให้สินค้าค้างสต็อก ธุรกิจขาดสภาพคล่องไปหมดแล้ว หลายคนต้องเผชิญกับหายนะทางธุรกิจ โดยที่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ โครงการลงทุนร่วมกันระหว่างสองประเทศ ที่เคยวางแผนไว้อย่างสวยหรู มีมูลค่ามหาศาล ตอนนี้ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งหมดเลยค่ะทำให้มูลค่าความเสียหายเบื้องต้น ที่นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำประเมินออกมานั้น ทะลุหลักหลายพันล้านบาทไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งความเสียหายนี้เกิดขึ้นกับภาคธุรกิจของทั้งสองประเทศเลยนะคะ นี่คือสัญญาณอันตรายที่ชัดเจนที่สุด ว่าสงครามประสาททางการเมืองกำลังทำลายเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างรุนแรง นี่คือราคาที่ต้องจ่ายจากการแลกหมัดทางการเมืองที่ดุเดือดค่ะ สถานการณ์นี้ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรอีกจะรีบมาอัปเดตให้ฟังค่ะ